กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะรถที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะเป็นแคปยกสูงเกรด LDA นะฮะรุ่นนี้นะฮะ LDA นะฮะผมอยู่ที่ราคานะฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะฮะสำหรับนะครับสีดำเนี่ยนะฮะราคาเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนะครับผมสำหรับ LDA ราคาที่ไม่เพิ่มก็คือเป็นสีขาวนะฮะ LDA นะครับผมมาพร้อมนะฮะไฟหน้าเป็นแบบไบ แอล อี ดี นะฮะพร้อมไฟวิ่งกลางวันเลยฮะวิบวับวิบวับแบบนี้เลยทีเดียวนะครับผม ด้านหน้านะครับผมเป็นโครเมียมนะครับเป็นหน้ากระจังแบบสองชั้นนะครับผมอ่าพร้อมกริบโครเมียมด้วย นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับผมไฟเลี้ยวด้านหน้ามาให้ครบเลยนะสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กอัลลอยแบบขอบสิบเจ็ดนะครับผม LDA ยกสูงมาแบบนี้ให้เลยนะฮะมาแบบนี้ให้เลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นสีดำดุๆหล่อๆเลยนะครับ มาให้ครบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับ LDA มีกันชนท้ายมาให้นะฮะจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผม ไฟท้ายนะครับนี่เลยหล่อๆมาแบบนี้เลย แฟบนะครับส่วนตัวสติ๊กเกอร์นะครับสำหรับ LDA จะไม่มีคำว่า LDA ติดตรงท้ายนะครับจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะฮะจะเป็นสติ๊กเกอร์ ดี ดี ไอ นะครับ นี่นะ นะครับมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับผมเรามาดูภายใน นะครับสำหรับรุ่น LDA นะครับผม ฟืบนะครับเบาะนะฮะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ LDA เดิมๆเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะฮะก็สามารถแจ้งเราได้เลยทีเดียวนะครับผม พวงมาลัย <laughs> หงายคว่ำหงายไปเลยนะฮะตัวนี้เราก็พอดีหมุนล้ออยู่นะฮะอาจจะ ไม่ถูก นะฮะตำแหน่งเท่าไหร่นะฮะในส่วนหน้าจอนะครับหน้าจอนะครับผมเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ มีจอตรงกลางให้ด้วยนะครับเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับผมรองรับบลูทูธนะครับผม Miracast นะสะท้อนหน้าจอฉายหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือเข้ามาในหน้าจอตัวรถได้ด้วยนะครับ ว้าวลูลูดอดออ้อ สำหรับรุ่นนี้เป็น Open Cab นะครับเป็นแคปแบบเปิดได้ด้วยนะฮะ ผู้โดยสารตอนหลังสามารถขึ้นนั่งแบบสบายสบายเลยนะครับผมมีเบาะแคปให้ด้วยนะครับมีเบาะแคปให้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับวันนี้นะออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ ท่านจะได้อะไรบ้างนะครับในเงินดาว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมหนึ่งเลยนะฮะ นี่ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยครับ นะฮะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยครับสำหรับฟิล์มเนี่ยนะฮะเป็นตัวเกรดลามิน่า เอ อาร์ แอล นะฮะเป็นเซรามิกอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ liner มาให้เรียบร้อยฮะเราติด liner มาพร้อมเลยนะฮะพร้อมทั้งตัวคิ้วกันสาดให้ด้วย นะฮะ นี่ นะครับผม มาก็ป้ายทะเบียนนะครับผมเคลือบสีนะครับพ่นกันสนิมให้ลูกค้าเรียบร้อยฮะในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะเงินออกรถนะฮะเงินออกรถจองวันนี้พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ จอง หนึ่งพัน บาทออกรถ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วพิเศษไปกว่านั้นคือผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นครับผม โอเคอันนี้คือโปรโมชั่นของเดือนนี้เท่านั้นนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของตัวแคปยกสูงเกรด แอล ดี เอ นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะฮะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับผมนะเซลล์กองทัพนะฮะสยามซิตี้นะครับสาขาสำโรงด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ